มันเกิดอาการผวากันทั้งกทม
ค่ะเพราะว่าตึกสูงเยอะ
ตึกไหนอันตรายตึกไหนยังเข้าไปทำอะไรต่อมีอะไรได้
เออหรือตึกไหนที่เขาประกาศเลยว่าห้ามอยู่ห้ามอาศัยห้ามเข้าไป
อ่ะผมจะมีภาพให้ดูภาพหนึ่งไปดูตึกตำรวจไซเบอร์หน่อยไหม
อ่ะอันนี้คือตึกตำรวจไซเบอร์หลังจากนี่คือร่องรอยแผ่นดินไหวค่ะ
อ่ะ นี่คือภายในตึก
ทิ้งเอาไว้
นี่คือภายในตึก โอ้โหมันขนาดนี้เลยนะ สังเกตไหมครับมันไม่ใช่แค่ ปูนมันปูนมันร่อนปูนมันกระเทาะออกมาแต่สังเกตเหล็กเส้นสิครับ
ค่ะ เออเห็นไหม
สังเกตให้สังเกตเหล็กเส้นไอ้ปูนกระเทาะไม่มีปัญหา
อืม อืม
ปูนกระเทาะมีปัญหาแต่ให้สังเกตเหล็กเส้น
อืม
ผมเข้าใจว่า ภาพภายนอกเราจะได้เห็นเหล็กเส้นมันโก่ง
อืม
เหล็กเส้นมันโก่ง
ใช่ค่ะ
ถ้าเหล็กเส้นมันโก่งมันน่ากลัว
อืม
แสดงว่า โครงสร้าง
อืม
อาจจะมีปัญหาที่โครงสร้างหรือเปล่า
ผูกเหล็กกันยังไงทำเหล็กกันยังไงอืมหรือใช้เหล็กขนาดไหนยังไงมันต้องไปดูแล้วล่ะอืม
ไม่รู้ไง ไม่รู้ไง ไม่รู้ไงอ้าว ไปดู ภาพคอนโดอีกแห่งหนึ่งแถวๆสุขุมวิทขอไม่เอ่ยชื่อนะ
ค่ะ
โอเคเห็นไหมครับไอ้ที่วงกลมเอาไว้เห็นไหมฮะ
ระหว่างตึกเห็นไหมมันเกิดแตกแบบเหมือนแบบ มันตัวโครงสร้างอ่ะคนก็มองยังไงว่าน่าจะกระทบโครงสร้างหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใช้คำว่าโครงสร้างเพราะว่าประเดี๋ยวเนี่ยมันจะเกิดความตระหนกให้วิศวกรเขา
หรือเปล่า อืม
confirm ก่อนว่ามันเสียหายถึงระดับโครงสร้าง
อืม
เอาเป็นว่าภาพจากภายนอกที่เราเห็นเราเห็นรอยร้าวกลางตึกแต่คราวนี้เราจะซูมเข้าไป
ใช่
เราจะซูมเข้าไป อีกภาพหนึ่งครับ เห็นไหมฮะ
นี่ เห็นเหล็กเลยอ่ะเห็นเหล็กข้างในอ่ะ
เห็นไหมฮะ ปูนกระเทาะถึง ถึง ถึงถึงเหล็กเส้นที่ผูกที่ที่ยึดเป็นโครงไว้
อืม
ด้วยสายตาเช่นกันเราเห็นอาการรวนของเหล็กเส้น ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประเมินด้วยสายตาเห็นจากสายตาเห็นจากภายนอกเนี่ยเหมือนเหล็กเส้นมันรวนไปหมดละ
ใช่ค่ะดูโครง
ไม่รู้สิ
โครงสร้างข้างๆเห็นไหมมันขยับอืม
มัน มันจะเป็นเฉพาะ เอ่อ เหล็กที่เขาผูกเอาไว้เพื่อก่อกำแพง
อืม
หรือจะกินลึกถึงโครงสร้างรอวิศวกร
เข้าไปตรวจสอบก่อน
ต่อไปนี้ทุกคำพูดที่ออกจากปากพวกเราต้องระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปบอกว่าโครงสร้างมีปัญหา
อืม
เพราะว่าต้องรอการตรวจสอบอย่างอย่างเป็นทางการจากวิศวกร
จากวิทยากร วิชาชีพเขา
ถ้าเราบอกว่าตึกนี้จากภาพโครงสร้างมีปัญหาแง่ๆผมว่าโอ้โห ตาย
พรุนอะพรุนอะ
ตาย
เออแต่คนตื่นตระหนกไปแล้วล่ะเห็นแบบนี้
เราได้เห็นว่า เหล็กที่ผูกเอาไว้เพื่อที่จะ
ยึด
ก่อเป็นกำแพงเนี่ย
ใช่ค่ะให้ยึดเกาะกัน
มันเกิดอาการรวน แต่ว่ามันจะลามถึง
อืม
เหล็กโครงสร้างหรือไม่ต้องรอตรวจสอบกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม